เคยแบบตอนจะลาออกเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่ชอบเราตรงที่แบบว่าเราเดินเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
จะให้ย่องไปเหรอถ้าย่องไปนี่สองนาทีแล้วนะกว่าจะถึงห้องน้ำเดินด้วยแขนแล้วนะ <laughs> หกสูงไปหกสูงไป
<laughs> ที่เนี่ยมีกล้องวงจรปิดนะจับแบบที่แบบว่าสมมติคุยแชทไลน์อะสมมติเมาส์กันในบอเขารู้หมดเลยถ้าเขามาเปิดย้อนดูเขาซูมได้เลยนึกว่าอยู่ในบ้าน Academy อะไรอย่างเงี้ยกำลังประกวดอยู่เอ
จริงๆเหมือนเอาตรงๆป่ะแม่งเหมือนลินปิงเว้ย
เอฟ มีคน พูดออกใหม่
ดูเป็น YouTube เลย
ในกล้องวงจรปิด
สวัสดีครับ
อ่าต่อสายติดแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะชื่ออะไรคะ
ค่ะ ค่ะชื่อบัวลอยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณบัวลอยคุณบัวลอยตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
หมดแล้ว
ตอนนี้ยี่สิบสามแล้วค่ะ
อืม
อ๋อยี่สิบสามยี่สิบสามนี่เพิ่งจบใหม่เดี๋ยวปะ
น่าจะเพิ่งจบใช่ไหมครับ
จบปีที่แล้วค่ะ
อ๋อจบปีที่แล้ว
อืม แต่ก็คือตอนนี้คุณคุณบัวลอยตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรคะ
ใช่ อยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพ
อืมอยู่กรุงเทพ
อันนี้คือให้เล่าเลยใช่ไหม
เล่าเลยค่ะเล่าได้เลยค่ะ
เราเราได้เลยครับ
โอเคค่ะก็คือเริ่มแรกที่เข้าไปทำก็แอบตกใจนิดนึงตรงที่เขาบอกว่าที่เนี่ยมีกล้องวงจรปิดนะคืออยู่ทุกมุมห้องเลย
อืมอันนี้
อืม
เออแล้ว
อันนี้ก็ยังปกติอยู่ใช่ไหมอืม
ปกติ
ใช่แต่ว่า มันตรงที่ว่า เขาอะกล้องวงจรปิดเนี้ย เขาอะจะคอยดูพนักงานตลอดคือมันแบบว่า สามารถซูมได้แบบซูมได้แบบชัดมากแบบเห็นเลยว่า เรานั่งพิมพ์งานอะไรอยู่
เอชดีเลยนะ
อืม
ใช่แล้วก็ได้ยินเสียงด้วยว่าคุยอะไรอะไรอย่างนี้
ศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วแหละ
<laughs> ก็คือมีไว้เพื่อจับตามอง โอเค
ใช่มือไว้แบบว่าจับตามองตลอดว่าต้องทำงานทำงานแบบทำงานตลอดห้ามกระดิกตัวไปไหนเลยนะอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
ใช่แล้วก็ที่เนี่ยเขาอะ เอช อาร์ เขาจะชอบทำตัวเป็นเหมือนเจ้าของแล้วก็เป็นครูฝ่ายปกครองไปด้วยในตัว
อ๋อก็คือ เอช อาร์ สายฝ่ายปกครองนั่นเอง
ใช่
อืมต้องตัดผมเกรียนไป่ทำงานไม่ใช่
ใช เขา แค่ ใช่ค่ะ <laughs> แค่แบบว่า เอาแบบว่าแค่เข้าห้องน้ำต่อวันเนี่ยเขานับด้วยนะว่าเราเข้าต่อวันเนี่ยเราเข้ากี่ครั้ง
เข้าห้องน้ำต่อวัน จำกัดจำนวนครั้งอืมแย่ละ
ใช่
คือ
เขาจะนับด้วยว่า
ชีวิตคนเรามันมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอเค
ใช่ คือเขานับด้วยนะ แล้วเขาก็บอกว่ามันมีส่วนแบบว่าในการประเมินแบบว่าผ่านโปรด้วยอะไรอย่างนี้
คือ เขานับครั้งต่อวันนี่คือเขามีจำกัดไหมว่าควรจะกี่ครั้งคือวันหนึ่งเข้า
เขาไม่มีหรอก เขาไม่มีแบบว่าจำกัดแต่ว่าแบบเขาก็
อืม
ถ้าสมมติเข้าบ่อยเนี่ยเขาก็เรียกเข้าห้องดำและอันนี้คือคือที่ทำงานของบัวลอยก็จะประมาณแบบว่าเข้าห้องดำและถ้าถ้าแบบว่า
มีห้องดำด้วยเหรอ
รู้สึกว่าพนักงานคนนี้ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จะเรียกเข้าไปตักเตือนนี่ก็เลยโดนเรื่องเข้าห้องน้ำบ่อยบ้างอะไรอย่างนี้
อืม
อ่ะแล้วคืออ่ะอ่ะในส่วนของมุมคุณบัวลอยเองนี่เข้าห้องน้ำบ่อยเพราะว่า ก็ก็
แอร์มันหนาว
อ๋อ
แอร์แอร์
แค่นั้น
แอร์มันหนาว
มันหนาว
เลย
แล้ว
ใช่
แล้วก็คือก็ก็ไปปลดทุกข์ก็แค่นั้น
อืม
ใช
อันนี้คือบริษัทอื่นเขาเป็นไหมคะช่วยช่วยช่วยพิมพ์มาบอกหน่อยได้ไหมคือปกติเขาเข้าห้องน้ำกันกี่ครั้งคือเราเรารู้สึกว่าการเข้าห้องน้ำมานั่งนับครั้งก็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 เป็นอะไรที่แปลกดีก็ถ้าเราท้องเสียหรือว่าเราเป็นคนที่แบบอย่างเราเป็นคนที่ชอบกินน้ำเยอะเข้าห้องน้ำวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าห้าแบบเอาแค่บริษัทก็ไม่ต่ำกว่าห้าครั้งอยู่แล้วอะเออ
่ อืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า
ใช่นี่ก็เข้าสี่ถึงห้าครั้งเหมือนกัน
ห้าครั้งห้าครั้งนี่เยอะไหม สี่
ห้าครั้งถ้าห้าครั้งเข้าทุกวันเนี่ยรู้ไหมว่าคือโดนเข้าห้องดำแล้วนะ
โอ้โหนี่คือเดือนแรกเป็นพนักงานเดือนที่สองเป็นนิ้วอ่ะ
แบบ ก็คือเขามองอ่ะ คือ คือเขาเขามองแล้วอ่ะเขามองแบบเข้าบ่อยอะไรแบบเนี้ย บางทีเขาก็เรียกไปเตือนตรงๆอะไรอย่างนี้เคยแบบว่ามีพี่ทำงานเขามาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าแบบแค่เขาเข้าห้องน้ำนานเพราะว่าเขาปวดทุกข์อ่ะ
อ๋อ
เขาก็มีแบบเรียกเข้าไปเตือนก็มี
อืมอย่างอย่างมีคนพิมพ์มาบอกว่าเข้าวันละสิบถึงยี่สิบรอบเพราะปวดฉี่กินน้ำเยอะคือมันมีคนที่แบบเป็นแบบนี้จริงๆคือเป็นคนที่กินน้ำเยอะคือแบบ
อืม
คอแห้งตลอดเวลาอย่างเราก็เป็นคนกินน้ำเยอะคือคือให้เราทำยังไงอ่ะ
ใช่
แต่มันก็มองได้สองมุมแล้วว่าบางคนเขาอาจก็อาจจะมีคนที่แบบเออเข้าไปโดยที่ไม่ได้
เออเออ อ่าอ่าใช่
ต้องใช้อะไรห้องน้ำเลยอาจจะแบบเนี้ย
ถ้าอย่างนั้นเราว่าควรจำกัดเป็นเวลาเข้าห้องน้ำไหมแบบไม่ควรเกินแบบสิบนาทีหรือสิบห้านาทีต่อครั้งอะไรอย่างเงี้ยอืม
อันนี้ถือว่ายากเหมือนกันเนาะมันก็
เอาจริงๆมันก็ยากพอสมควรอ่ะ
<laughs>
แต่จริงๆเราว่าห้าครั้งนี่มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเลยกับกับทั้งวันอะนะ
ใช่
ใช่
เคยแบบตอนจะลาออกเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่ชอบเราตรงที่แบบว่า เราเดินเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ ซึ่งแบบ <laughs> รองเท้าอ่ะมันเป็นรองเท้าเราใส่รองเท้าเดินอ่ะ เดินแล้วเราต้องเดินไปเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วมันก็เสียงดังอ่ะมันมีเป็นเสียงพื้นรองเท้าเขาก็บอกเขาไม่ชอบนะคือแบบเขาเหมือนเราต้องแบบว่าเราต้องเงียบตลอดนะอะไรเงี้ยเราห้ามมีส่งเสียงคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
คือเดินเสียงดังนี่แบบ
อืม
เออคือเราก็คงไม่ได้เดินดังแบบป้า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 ไม่ไปเราก็อาจจะเป็นแนวธรรมชาติเดินเสียงดังนี่คือดังยังไง
อะไรวะ
เออคือไม่ได้เดินแบบว่าไม่ไม่ได้เดินใส่อารมณ์เลยนะแต่เพราะว่ามันเป็นเสียงพื้นรองเท้าแบบพื้นรองเท้ามันแบบ
ครับ อืม
มีส้นใช่ไหม
มันมีเสียงอ่ะเออมันมีส้นหน่อยอะไรอย่างงี้
อุ้ยยากเหมือนกันนะคือ คิดดูดีแบบ จะให้ย่องไปอ่ะถ้าย่องไปนี่สองนาทีแล้วนะกว่าจะถึงห้องน้ำ
อ่ะจริงก็คือก็คือไปเข้าก็คือไปเข้าห้องน้ำนี่ก็คือโดนเข้าห้องดำอีกรอบเพราะว่าย่องไปใช้
<laughs> ถ้าจับเวลานี่ก็คือ
น
เวลานาน
นานเกิน
อะไรวะเนี่ย
ใช่
อันนี้อันนี้งงจริงนะเดินเสียงดังก็เอาจริงๆผู้หญิงส่วนใหญ่อะแบบถ้าเป็นอย่างในออฟฟิศเราอะก็แบบคนที่ใส่รองเท้ามีส้นอะมันก็มันมันมีเสียงนิดนึงแน่ๆ
อืม
อืมอืม
อยู่แล้วอะคือจะให้แบบเดินแบบไม่มีเสียงก็คือไม่ใช่ไม่ได้ถอดรองเท้าเดิน
เดินด้วยแขนแล้วนะ <laughs> หกสูงไหมหกสูงไหม
งงอ่ะมันมันมันต้องมาขนาดนี้เลยเหรอวะเดินเสียงดังก็มีปัญหาเออแล้วคือการจับตามองของเขาอ่ะไอ้กล้องวงจรปิดแล้วนะจับอยากรู้อยากอยากให้ลงลึกได้ไหมว่าแบบจับขนาดไหน
จับแบบที่แบบว่าสมมติคุยแชทไลน์อะสมมติเมาส์กันในบอเขารู้หมดเลยถ้าเขามาเปิดย้อนดูเขาซูมได้เลยเพราะมันเคยเกิดกรณีนี้เกิดขึ้นแล้ว ใช่เขารู้หมดเลยว่าพิมพ์เมาส์อะไรบริษัท
ถือว่า
มันเป็นอะไรที่จะต้องขนาดนั้นวะ
ใช่ คือ คือเขาดูหมดเลยนะ คือเขาซูมหมดเลยนะ เขารู้เลยนะ คนนี้ทำงานไหม คนนี้ไม่ทำงานแบบอาจจะแค่แวบไปดูเล่นโซเชียลอะไรเงี้ยเขาเห็นหมดเลยนะ เขารู้ แล้วเขาก็ เขาก็จับตาดู เขาถึงได้แซะไงว่าที่ตอนเช้าที่เขาบอกว่ามาจับตาดูคนไม่ทำงานอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละมันมันส่งผลต่อมาเพราะว่าเขาซูมดูหมดเลยว่าใครทำอะไรบ้างหน้าจอตอนนั้น
นี่เขา ทำอะไรบ้างนะดูอยู่ คือดูดูวิดีโอ
เออ
ฮะ
แบบอย่างเดียวเลยเหรอคนที่แบบ
เออคือคือหมายถึงผู้บริหารคือเขาดูดูวิดีโอทั้งวันเลยเหรอคือ
ใช่คือเหมือนแบบว่า เอ็มดีที่นี่คืออารมณ์เหมือนแบบ
คือเขาไม่มีงานทำ
โหสายตาเสียหมด
ส่วนเขาเหรอ
ใช่ นี่ก็คิดเหมือนกันอยู่ว่าเอ๊ะเขาไม่มีงานทำเหรอ วันหนึ่งเขาเขานึกว่าอยู่ในบ้าน Academy อะไรอย่างเงี้ยกำลังประกวดอยู่เอ
ที่จริงเหมือนเอาตรงๆป่ะแม่งเหมือนลินปิงเว้ย
เอฟ มีคน
จ้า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 
คือแบบแต่เราว่าไอ
ก็คือกระดิกตัวไม่ได้จริง
ไอส่วนที่ไม่เล่นโซเชียล get นะแต่มันแต่มาซูมว่าใครคุยอะไรกับใครอ่ะอันเนี้ยเราว่าละเมิด
ๆอืม คิด มัน personal ไปหน่อย
เออเออ
อืม
เราเราว่าละเมิด privacy ไปหน่อยมันมันมัน feel แบบ เกินไปอ่ะคือคือเห็นเห็นว่าเล่นไลน์อ่ะมันควรจะจบแค่พอจบแค่ตรงเล่นไลน์แล้ว
อืมไม่ใช่ว่าสู่มาดู
ไม่ใช่มา
อืม
ข้อความ
ซูมว่า เชี่ยพูดอะไรกันนะแล้วถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของเราอ่ะแล้วมานั่งซูมดูทุกอันอ่ะเพื่อหาว่าเมาส์บริษัทไหมอ่ะอันเนี้ยเริ่มพูดไม่อยากพูดคำนี้เลยแต่ประสาทแดกอ่ะเอาจริงๆสำหรับเรานะ
อืม
<laughs>
มันประสาทแดก
เออ
เออ คือเรื่องเรื่องอื่น get พอพอจะ get ตรงตรงที่ติดกล้องวงจรปิดอยากดูพฤติกรรมจริงๆมันก็
อืม
อืม
มันมันก็พอเข้าใจได้ว่าอยากแบบ เออในมุมนายจ้างอ่ะอยากที่จะใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่
อืม
อืม
สุดแต่ ซูมขนาดดูว่าคุยประโยคอะไรเนี่ยลิ้นปิง
ไม่นี่ไงเขาก็ได้ใช้กล้องวงจรให้คุ้มให้คุ้มที่สุดซูมให้คุ้มที่สุด
กล้อง กล้องวงจรปิดเขามีพูดเสียงออกไปด้วยด้วยนะเขาบอก
เดี๋ยวนะกล้องวงจรปิดพูด
โอ้โห
ใช่เขาบอก
เสียง
ใช่เขามีเคยแบบว่าอันเนี้ยไม่รู้ว่าจริงไหมนะไม่รู้ว่าเขาขู่หรือเปล่าแต่เขาเคยบอกเหมือนแบบเขาออกไปข้างนอกอะไรนี่เขาออกไปข้างนอกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะดูนะแบบใครไม่ทำงานอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะพูดออกใหม่
ดูเป็น YouTube เลย
ในกล้องวงจรปิด
อ่ะจริงๆอันนี้สงสัยมากเลยนะ ไม่ไปทำอย่างอื่นบ้างเลยเหรอวะ
เออ
เออไม่ก็มาดูไลฟ์ ShopBack ก็ได้
อ๋อ
คิดเหมือนกัน
เออ
เนี่ย
คิดเหมือนกันเลยว่าแบบเขาดูตลอดเลย
เนี่ยอยากให้ ถ้าเจ้านายรู้ตัวเนี่ย มาดูไลฟ์ ShopBack
อืม
เนี่ยมีอะไรให้ดูแล้วไม่ต้องไปนั่งดูพนักงานแบบลินปิง
เออ เออ
คอนเทนต์ ShopBack มีเยอะแยะเลยใน YouTube อ่ะ ในใน Facebook ก็มีเนี่ยมาดูหน่อย ไอ้ที่มีให้ดูไม่ดู
อืม
ไอ้ดูแบบหลินปิงไปดูอ้าวคุณบัวลอยเล่าต่อเลยค่ะ
มีแค่นี้ละค่ะที่
อ๋อ
อืม
จะเล่า
อันอันนี้เป็นที่ที่ทำงานนี้คือลาออกแล้วใช่ไหม
<laughs>
ลาออกไปแล้วใช่ไหม
ลาออกแล้วค่ะอยู่ไม่ไหวแล้วค่ะ
อยู่อ่ะไม่ไหวเชื่อแล้วว่าอยู่ไม่ไหว
นี่นี่ก็คงอยู่ไม่ไหว
<laughs> อยู่อยู่ไม่ไหวแล้วค่ะกลัวต้องแอดมิด
แล้วคือเอ่อก็มีเพื่อนในที่ทำงานบ้างไหมเพื่อนในที่ทำงานไม่รู้สึกอะไรกันบ้างเหรอ
เพื่อนทำที่ทำงานอ่ะคือดีมากถ้าไม่ไม่รวมแบบหัวหน้างาน เอช อาร์ แล้วก็ผู้บริหารอะไรเงี้ยคือดีทุกคนแบบว่าบรรยากาศเป็นกันเองเนี่ยแหละทำให้เราแบบว่าผ่อนคลายแบบ ยังอยู่ได้ไม่นะอาจจะลาออกตั้งแต่หนึ่งเดือนแรกที่รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดนะซูมได้ขนาดนี้
ก็ก็คือได้ดีเพราะเอ้ยก็คืออยู่ได้ดีแต่ก่อนเพราะว่าเพื่อนที่ทำงาน
ใช
คือคือ่นี่ก็แปลกนะแบบบางคนก็แบบ เพื่อนที่ทำงานไม่ดีแต่เจ้านายดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่อ่ะ
อืม
เพื่อนที่ทำงานไม่ไม่ใช่ที่นี่นะหมายถึงของ
<laughs> กำลังตาเขม็งเลยยังไงนะจะจะพูดว่าไงนะ
หมายถึง หมายถึงของคุณบัวลอยอย่างเงี้ยที่เพื่อนที่ทำงานดีแต่หัวหน้าไม่ดี
อืม
เออก็ก็เป็นอะไรที่แปลกแบบคุณบัวลอยแล้วคุณบัวลอยอ่ะอยากฝากอะไรไว้ไหมกับเด็กจบใหม่ก็ได้เพราะคุณบัวลอยก็แบบเอาตรงๆก็จบมาหนึ่งปีก็ถือว่าไม่นานแล้วก็แบบอยากฝากอะไรถึงที่ทำงานเก่าไหมอะไรอย่างงี้
อยากฝากอะไรที่ทำงานเก่าไหมอย่างแรกก็ ก็คงไม่ฝากแล้วล่ะค่ะเพราะว่าก็ปล่อยวางแล้วก็ถือว่า จบกันไปแล้ว ก็
อืม
อืม
แบบว่าไม่อยากเอาเก็บมาคิดแล้วอะเหมือนเราแบบจบไปแล้วอะ
จบแล้วก็จบไป
แล้วก็ไม่อยากกลับเข้าไปอืม
อ่าแล้วอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่แบบเด็กจบใหม่
ส่วน น้องๆใช่ไหมเด็กสมัยก็เดี๋ยวนี้เนาะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็มีโควิดมีอะไรเข้ามาก็อยากให้สู้ๆอย่า
อะไรอย่างนี้ อืม
ถ้าตอนนี้ใครที่ยังไม่มีงานก็ หาไปก่อน
อืม
อืม
ยังไม่ต้องแบบว่ารีบร้อนแบบพี่ตอนนั้น
อืม
อืม
เอาให้ชัวร์จริงๆอยากทำจริงๆ
ก็คือ ตอนนั้นรีบร้อน
เออรีบร้อนด้วย <laughs> คิดว่าดีแล้ว
ก็เลยแบบพบกับ อะไรแบบนี้
อืม
ใช่คิดว่าดีแล้วก็ยังไม่ดีเลย
แต่ก็คือแต่ถ้าให้เอ่อแง่คิดดีๆก็อยากจะให้คุณบัวลอยคิดว่า มันก็คงไม่มีที่ไหนที่
กล้องชัดขนาดนี้แล้ว
ดีร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อของฉันร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> ก็คงไม่มีที่ไหนกล้องชัดขนาดนั้นแล้วซูมได้ขนาดนั้นแล้วก็ถ้าที่ที่ต่อไปก็น่าจะ มีความสุขขึ้นแล้วเวลารู้สึกเหนื่อยกับที่ทำงานที่ใหม่เราก็อาจจะย้อนกลับไปว่าแต่ที่เก่ากล้องชัดกว่าเรายังผ่านมาเกือบได้เลย
ค่ะ
แล้วทำไมที่ใหม่เราจะอยู่ไม่ได้ถูกไหมเออ
<laughs> ใช่
เออก็เป็นเรื่องราวที่
แปลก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 เลยแหละ
แปลกๆ แปลกเลยแหละเพราะเพราะเพราะนี่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอะไรมันจะตามติดชีวิตขนาดนั้นวะเออ
<laughs> แบบแบบมาทำงานที่ใหม่ยังหลอนอยู่เลยว่าเฮ้ยมีกล้องวงจรปิดจะโดนหรือเปล่าจริงๆเป็นจริงๆนะแบบว่ากล้องวงจรปิดแบบตกใจตลอดเลยเห็นกล้องวงจรปิดอะ <laughs> แบบมันหลอนไปเลยอะ
ไอ ไอที่ให้มีกล้องวงจรปิดนะในไทยนะก็ไม่มี
อ่าใจเย็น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 ใจ
<laughs> ไอที่มีกล้องวงจรปิดก็ไม่มี
อ๋อโอเคโอเค
เออแต่ไอที่ แบบกล้องวงจรปิดน้อยหน่อยก็ได้อ้ามีเออก็แปลกดีสำหรับ
อืม
อะไรแบบนี้
หมายถึงพวกสวนสัตว์อะไรพวกนี้
อ่าก็ใช่แหละเออไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า
โอเค
เออก็ขอขอบคุณคุณบัวลอยแล้วกันสำหรับประสบการณ์ที่พิลึก
ค่ะ
พี่ลึกพี่ลึก
พิลึกพิลั่น อะไรแบบนี้
แปลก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 ๆประสบ
แปลกๆแบบนี้ค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะมีทีมงาน
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ติดต่อกลับไปค่ะ